สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็จะพามาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็ มา ในป่านะคะ ที่เมืองเมืองนึงนะคะ พี่เขาจะพามาเก็บค่ะ ก็ตอนนี้ก็วันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ ก็ได้ข่าวว่าบลูเบอร์รี่สุกมาราวๆอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ก็มันก็บลูเบอร์รี่นี่ก็จะออกดอกตอนพฤษภาเนาะ ตอนนั้นเราไปเดินป่าพฤษภาก็เห็นดอกออกแล้ว แล้วก็ตอนมิถุนาเราไปเที่ยวอีกรอบมันก็เป็นลูกเขียวๆ แล้วตอนนี้นะคะเราหลังๆกลางเดือนกรกฎามาค่ะ มันก็เริ่มสุกแล้วก็เลยจะมาเก็บ บลูเบอร์รี่กันนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่าเรามาเก็บกันยังไงนะคะ ก็แต่ละที่อาจจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะไปหาบลูเบอร์รี่ได้ที่ไหนนะคะ ก็ ทั่วๆไปค่ะ เข้าไปในป่าแล้วก็ไปสำรวจดูหาต้นบลูเบอร์รี่นะคะ มันจะเป็นต้นเล็กๆนะคะ อย่างที่เห็นในป่านี้ แล้วก็จะเป็นลูกสีม่วงๆน้ำเงินอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองไปหาดู ก็หรือไม่ก็ลองถาม ญาติพี่น้องเราหรือคนที่เรารู้จักค่ะ ว่าเขาไปเก็บที่ไหนแถวไหนกันนะคะ เผื่อบางทีเขาจะบอกเราเพราะว่ามีเยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะคะ ว่าต้นบลูเบอร์รี่ป่าเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้นะคะ ต้นเล็กๆใบสีเขียวอยู่ที่พื้นนะคะ และนี่ก็คือลูกบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้นะคะก็ ฝากกันนิดนึงนะคะ ถ้าใครจะไปเก็บบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ควรที่จะเข้าไปเก็บในป่าค่ะ ควรที่จะ หลีกเลี่ยงนะคะ ไปเก็บในบริเวณที่ใกล้บ้านพักของคนอื่นนะคะ บางทีในป่าหรือตามชายป่าอย่างเงี้ยก็จะมี บ้านพักของ ผู้คนอยู่นะคะ ก็ไม่ควรที่จะเข้าไป ใกล้ในบริเวณนั้นนะคะ ถ้าถามกันว่าแล้วใครมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเก็บบลูเบอร์รี่ในป่าบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วทุกคนค่ะมีสิทธิ์ที่จะเก็บเข้าไปเก็บบลูเบอร์รี่หรือผลบลูเบอร์รี่ในป่านะคะ แต่ต้องไม่ทำลายสภาพแวดล้อมค่ะ ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของป่านะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Allemansrätten นะคะ สิทธิในการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะนะคะ ก็โดยไม่ไป ตัดไปหักไปทำลายนะคะ หรือว่าไปรบกวนผู้อื่น หรือว่าไปเก็บในบริเวณของ เขาเรียกอะไรพื้นที่ดินของคนอื่นนะคะ ค่ะสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง Allemansrätten นะคะหรือการ สิทธิในการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะนะคะเพื่อในการเก็บเบอร์รี่หรือเก็บผลไม้ป่าอะไรอย่างนี้เราก็เคยทำวิดีโอไว้แล้วนะคะยังไงก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะโบลแบร์ที่เรามาเก็บนี้นะคะก็เป็นป่าที่อยู่ทางใต้ของสวีเดนนะคะหรือที่ชื่อว่าสโกเน่นะคะทางนี้ก็มีใน ปริมาณมากพอสมควรนะคะก็บางปีก็เยอะบางปีก็น้อยส่วนปีนี้นะคะจะดกมากนะคะ เขาก็คนส่วนใหญ่ก็จะออกไปป่านะคะไปเก็บมาทำขนมทำแยมหรือว่าเก็บไว้กินนะคะ ก็ถามว่าปริมาณเยอะมากไหมถึงขนาดมาเก็บ แล้วมาทำเป็นแบบว่ามาเก็บขายเหมือนคนไทยที่มาที่สวีเดนนะคะเพื่อมาเก็บ เบอร์รี่ขายนี้จะพอไหมก็คิดว่าคงไม่มากขนาดนั้นนะคะส่วนใหญ่คนที่มาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็มาเก็บเบอร์รี่นะคะเพื่อทำเป็นอาชีพอะไรอย่างนั้นเขาก็ไปอยู่ทางเหนือของสวีเดนกันค่ะซึ่งทางนั้นก็จะมีป่าที่เยอะกว่าป่าใหญ่กว่าแล้วก็มีปริมาณเบอร์รี่เยอะกว่าแล้วก็มีหลากหลายชนิดมากกว่านะคะทางใต้ของเราก็จะเป็นป่าเล็กๆค่ะแล้วก็บลูเบอร์รี่ป่าก็จะผลเล็กๆอะไรอย่างนี้ ปริมาณของบลูเบอร์รี่หรือเบอร์รี่ต่างๆนะคะก็ คิดว่า แค่พอแบ่ง ให้คนในพื้นที่กิน ก็เท่านั้นอาจจะแบบว่า บางส่วนอาจจะบางคนก็อาจจะเก็บขายด้วยก็เป็นได้นะคะแต่เราไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะทางนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บกิน เองซะส่วนใหญ่นะคะของป่าค่ะที่เห็นเป็นต้นไม้เล็กๆอยู่ข้างล่างนั้นก็เป็นบลูเบอร์รี่ป่านะคะ ที่อยู่ที่พื้นที่เห็นนั่นนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่ในวิดีโอข้างหน้านี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเก็บเบอร์รี่ค่ะก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะคะในอีกาแม็กซี่หรือคูปหรือซิตี้กอสที่ร้านใหญ่ๆค่ะราคาก็ประมาณ 40-50 โครนนะมันจะมีขายเยอะช่วงที่ จะมีบลูเบอร์รี่หรือช่วงฤดูเห็ด ฤดูที่เขาไปเก็บเบอร์รี่นะคะจะมีออกมาขายเยอะมากนะคะก็ลองไปหาซื้อกันได้ซึ่งอุปกรณ์นี้มันก็จะสะดวกค่ะช่วยทำให้เราเก็บเบอร์รี่ได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าเก็บยังไง ก็พี่เขาก็แนะนำว่าให้ทำแบบนี้เราก็เสยขึ้นแบบนี้นะคะมันก็จะติดมา เห็นไหมมันก็ ลูกมันก็จะติดแล้วก็ตืด เดี๋ยวหาที่เยอะๆก่อน ก็เสยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ไปแล้วก็ เสยขึ้นมามันก็จะติดเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะได้ยินไหมเสียงลูกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ลงไป โอเค ก็ได้มาแบบนี้นะคะมันก็ร่วงอยู่ที่ ก้น ที่ตักนะคะแล้วก็ไปเทใส่ถังนะคะผมก็จะเอาถังมาใส่นะคะ พี่ก็บอกว่าให้เอาเข้าไปแล้วก็เสยขึ้นมา ก็เป็นแบบนี้แล้วก็เสยขึ้นมาติดบ้างไหมเนี่ย มือใหม่ค่ะไม่เคยทำครั้งแรก เพราะว่าแถวบ้านที่มีนะคะมันมีน้อยก็เลยแบบว่าใช้มือ เด็ดเอา อันนี้เราก็ขึ้นรถไฟมาหาพี่เขานะคะ อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็มาลองอันนี้อุปกรณ์ก็ของพี่เขาเหมือนกัน ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีบ้านอยู่ใกล้ป่านะคะแล้วก็แถวนั้นมีบลูเบอร์รี่เยอะๆอะไรเงี้ยก็แนะนำค่ะให้ไปซื้ออุปกรณ์อันนี้เก็บไว้ใช้นะคะมันก็จะใช้ได้เรื่อยๆทุกปีนะคะก็มันก็สะดวกมาก แล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็เก็บได้อย่างรวดเร็วนะคะดีกว่าที่แบบว่าค่อยๆมาเด็ดทีละเม็ดนะคะกว่าจะ เสร็จกว่าจะได้ไปพอกินก็คงใช้เวลา นานพอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าเก็บบลูเบอร์รี่แล้วจะไปทำอะไรกินนะคะก็ลองค้นหาเองในอินเทอร์เน็ตนะคะมันจะมีสูตรเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ การทำพายทำมัฟฟินทำพวก อะไรอะเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ค่ะที่ ปั่นผสมกับพวกผลไม้พวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะแล้วก็ผสมพวก โยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองหาดูคนสวีเดนนะคะที่เราเคยได้ยินเขาบอกว่ามาเก็บไปแล้วก็ เอาไป ล้างๆนะคะแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้นะคะแช่เก็บไว้ในตู้แช่แข็งนะคะแล้วเวลานั้นเขาก็ออกมากินกับพวกไอติมเอามาใส่นมใส่โยเกิร์ตกินในตอนเช้านะคะ แล้วก็บางคนเราก็เคยได้ยินบอกว่าเขาเอาไป ทำพายค่ะแล้วก็เอาพายนั้นอะแช่แข็งแล้วก็เก็บไว้กิน แทนที่จะไปซื้อพายแช่แข็งมา กินก็ทำกินเองทำเองเลยแล้วก็เอาใส่ ตู้แช่แข็งไว้แล้วก็แทนที่จะไปซื้อบลูเบอรี่ที่เขาแช่แข็งอะไรพวกนั้นนะคะเราก็ทำหาเองจากป่านะคะแล้วก็ไปแช่แข็งเก็บไว้นะคะ แล้วก็สภาพเราทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่ามือหนึ่งเราถือกล้องแล้วมือหนึ่งมือซ้ายเราก็พยายามที่จะเก็บ บลูเบอรี่ซึ่งมันก็ไม่ถนัดนะคะจะถือกล้องข้างซ้ายก็ไม่ถนัดอีก ค่ะสำหรับใครที่ยังทำแบบว่าเก็บรักษาอะไรเงี้ยทำแยมทำอะไรยังไม่เป็นเนี้ยก็ โอ้ยก็ ลอง สอบถามคนที่บ้านนะคะญาติพี่น้องตัวเองหรือคนสวีเดนที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ให้เขาหาช่วยหาสูตรในอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็ทำตาม ไม่ยากค่ะมัฟฟินกับพาย แค่ผสมแป้ง กับเนยกับไข่อะไรพวกนั้นแล้วก็ เอาใส่เตาอบนะคะ จริงๆมันก็มีเยอะนะคะแต่เราเลือกมุมที่ เราสามารถทำได้สะดวก เราก็เก็บกันแบบนี้ก็ได้เป็นประมาณแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็เอาไปใส่เทใส่ถังวันนี้ก็มากับพี่หลายคนนะคะแต่ว่าเราแยกออกมา ถ่ายวิดีโอ เฮ้ยอันนี้เยอะมากเห็นไหม ลูกดกมาก ก็ดึง ค่ะในสำหรับการที่จะออกมาเก็บ พวกเบอร์รี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็สำหรับยุ้ยก็ขอแนะนำในเรื่องของการเตรียมตัวเข้ามาเก็บโดยการที่เตรียมตัวแบบเดียวกับที่เราเข้ามาเก็บเห็ดนะคะก็แต่งกายรัดกุมนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะฉีดสเปรย์กันพวกเห็บพวกแมลงด้วยนะคะเพราะว่าเห็บชอบเกาะเราแล้วก็เอาน้ำมาดื่มด้วยหรือไม่ก็เอา ขนมปังหรือผลไม้ติดตัวมาด้วยนะคะเอามากินอะไรแบบนี้แล้วก็ที่ เราไม่ลืมก็คือเตรียมถุงกระดาษเล็กๆนะคะมาด้วยเผื่อว่าเก็บไปแล้วเจอเห็ดอะไรอย่างนี้จะได้เห็ดกลับบ้านไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสเปรย์ที่ใช้ฉีดสำหรับป้องกันเห็บป้องกันแมลงอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปรย์ค่ะ ขวดเป็นแบบนี้ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะ หรือว่าตามใน พวกซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายค่ะในช่วงฤดูเก็บเห็ดนะคะแล้วก็ช่วงฤดูที่เขาออกไปเก็บเบอร์รี่กันนะคะ แล้วก็ติดป่ามาด้วยก่อนเข้าป่าก็ฉีดแล้วก็ พอไปสักพักนึงพอกลิ่นเริ่มจางเราก็ฉีดเพิ่มอีกนะคะเพื่อป้องกันเห็บ ค่ะในป่าที่ข้างๆกับ ที่มีโบแบร์นะคะก็มีอีกโบแบร์ชนิดนึงนะคะลิ้นหง่อนนะคะที่ก็ไปใช้ทำแยมที่ใช้กินกับ köttbullar นะคะลูกชิ้นของสวีเดนนะคะที่เห็นอันนี้ มันยังไม่สุกนะคะ ก็เยอะเหมือนกันเห็นไหมแดงๆนี้ ก็บังเอิญเดินเดินไปนะคะ ก็มาเจอคันตาเลน อย่างที่เห็นนี้ มีอยู่4ดอก สวยงามเชียว โอเคค่ะ เราก็มาทำให้ดูเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ยังมีครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถ้าจะไปเก็บอะไรอย่างนี้ก็ควรที่จะเก็บห่างจากที่พักอาศัยหรือว่าพื้นที่ทำการเกษตรของบุคคลอื่นนะคะ เราก็ต้องไม่รบกวนหรือทำลาย สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วย เวลาเข้ามาอาจจะเจอเห็บ ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราเอง เราจะขอเวลาไปเก็บบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ เยอะแยะมาก ดูเห็นไหมลูกดำๆ แบบว่าเยอะมากค่ะแถบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโบแบร์ที่เก็บใบออกหมดแล้วนะคะ ก็เห็นไหมสวยงาม สะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้พี่เขาจะเอาแช่แข็ง เก็บไว้เลย ตอนนี้ก็คือใบที่แยกออกมา เศษใบแล้วก็เศษลูกเขียวๆ ลูกแดงๆที่ไม่เอานะคะ ที่กล่องเลย ที่ใส่กล่อง มือแดงมากแล้วมันจะล้างออกไหมเนี่ย โชว์ของพี่ดิ โห ติดเสื้อติดกางเกงด้วยนะคะ ใครที่จะไปเก็บโบแบร์ก็ใส่รองเท้า อย่าใส่รองเท้าสีขาว อย่าใส่เสื้อผ้าสีอ่อนแล้วกันใส่สีดำๆเข้มๆใส่รอง เพราะว่ามันเปื้อนอะ วันนี้พี่ก็ใส่รองเท้าสีขาวไปเปื้อนหมดเลย หลังจากที่เก็บโบแบร์แล้วนะคะ มือมันก็จะเปื้อน เห็นไหมมันก็จะเปื้อนแบบนี้ ถ้า แล้วมันก็ล้างไม่ออก ลอง ถ้าล้างน้ำเฉยๆ เดี๋ยวก่อน ล้างน้ำเฉยๆ มันก็จะออกไม่หมด มันก็ยังติดอยู่ แล้วก็จะมีวิธีว่าใช้ อันเนี้ยมะนาว ช่วย เมื่อกี้นี้ของเราก็มีมือเราก็เปื้อนเราเลือก แต่ว่าพี่ก็บอกลองใช้มะนาวดูมันจะออก ของเรานี่สาดไปเลย เห็นไหม เจ๊จะถ่ายวิดีโอมือตัวเองแต่ว่าไม่ทันแล้วมันหมดไปแล้ว <laughs> ก็เลยซอกเล็บมันก็จะยากหน่อย แต่พี่เล็บยาวอ่ะ ของหนูเล็บสั้นเมื่อกี้เราจิกมะนาวมันก็ออกแล้วอ่ะ ก็ใครที่ไปเก็บเห็ดอะไรนะเทเกียวซบปะเห็ดดำๆอะไรเงี้ยแล้วมือเปื้อนหรือเก็บโบแบร์แล้วมือเปื้อนก็ใช้มะนาวนะคะล้างมันก็จะสะอาด แต่ว่ามันอาจจะไม่เกลี้ยง 100% แต่มันก็หายไปเยอะอะดูดิ ลองพี่ลองล้างน้ำดิล้างน้ำ แทนนั่นไงแต่ในซอกเล็บมันไม่ออกแค่นั้นแหละเพราะว่าน้ำเข้าไม่ถึง สะอาดอยู่นะไหนได้มือใหม่ที่พี่ สะอาดแล้วเมื่อกี้นี้มันเหมือนเราไปย้อมมือมาเลยสีม่วง